เรื่องเล่าขานเป็นตำนานของเจ้าหญิงที่ได้ชื่อว่า งามที่สุดในปฐพีนามว่า Snow White แท้จริงแล้วไม่ได้จบลงแบบ happy ending เหมือนอย่างที่ในนิทานเล่าไว้
เจ้าชายอยู่นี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 ่
เจ้าชายจุมพิษแล้ว Snow White จะได้ฟื้น
ฮะจุมพิษแล้ว Snow White จะฟื้นเหรอได้
เจ้าชายจุมพิษ Snow White ไม่ใช่ฉัน
ไม่ทันแล้วข้าจุมพิษเจ้าแล้วเจ้าต้องไปอภิเษกกับข้า
ไม่ Snow White Snow White Snow White
สองพันปีผ่านไปไป
พ่อจ๋ารูปปั้น Snow White นี้มันสวยจริงๆนะ
ใช่แล้วมันอยู่มาสองพันปีแล้ว
ตาจ๋าเรามากินทาโรโลกันไหม
ได้เหมือนเดิมนะ
อ้าวตาอ้าปาก วิ่งไปสองเมตร ตากินเลย
กลิ่นอะไรหอมจัง นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ๊ยสองคนนั้นเป็นอะไรมากปะเนี่ย แล้วคนแคระล่ะ คนแคระอยู่ไหนคนแคระคนแคระ คนแคระ เดี๋ยวไปถามตายายดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน จี ตายายกินอะไรกันอยู่วะ
กินทาโรโลไงไม่รู้จักเหรอ
ทาโรโลคืออะไรอ่ะ
ปลาสวรรค์ทาโรโล ไม่รู้จักเหรอเขาฮิตกันทั้งโลก
หา
เมื่อก่อนนะหาซื้อยากหน่อยเพราะว่ามันฮิตมาก
แต่เดี๋ยวนี้มีขายเยอะเลยลองไปซื้อมาชิมสิ
ฉันไม่ได้จะเอาทาโรโลค่ะฉันจะหาคนแคระคนแคระ อยู่ไหนอะตายายเห็นคนแคระบ้างไหมคะ
อ๋อคนแคระเหรอตาเห็นไหม
เห็น
อยู่ทางโน้น
ทางไหนกันแน่ตายาย
ตามันอยู่ทางโน้น
ยายนะอัลไซเมอร์แล้วมันอยู่ทางนู้น
ตาความจำเสื่อมแล้วมันอยู่ทางโน้น
ทางนู้น
เอาไม่ไม่กวนตายายแล้ว หาเองก็ได้ เฮ้ยคนแคะคนแคะอยู่ไหนอะคนแคะ คนแคะ คนแคะอยู่ไหนเจ๊ <coughs> คุณคะว่าแต่คุณเห็นคนแคะบ้างไหมอะคะ คนแคะขี้มูกเหรอโอ้ยไม่เอาสิฉันจะเอาคนแคะทั้งเจ็ดคนแคะทั้งเจ็ดของฉันนะ ว่าแต่ว่า คุณคะคุณกินอะไรอยู่อะคะ
ยุ่งอยู่
คือว่า
ฉันเป็นนักธุรกิจยุ่งอยู่
แล้วคุณ
ยุ่งอยู่ ยุ่งอยู่
คือว่า
ยุ่งอยู่
โอ้ยยังจะถามว่าคุณกินอะไรอยู่
ทาโร่โลไงไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้จัก
ฮะนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยม้าลาย
ฮะมีม้าลายแถวนี้ด้วยเหรออะจุ้ย เฮ้ยโจรขโมยกินทาโร่โลตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจ
มีอะไรคะตำรวจมาแล้วค่ะ
มีโจรขโมยกินทาโร่โลครับ
วันหนึ่งเรียกว่าสองขวักขวักวันสองเรียกว่าสามขวักขวักวันสามเรียกว่าสี่ขวักขวักวันสี่เรียกว่าห้า
ตำรวจครับมีโจรขโมยทาโร่โล
ฮะเอ๊ะว่าแต่คุณตำรวจกำลังกินอะไรอยู่เหรอคะ
ทาโร่โล
เฮ้ยอะไรกันอ่ะทำไมทุกคนถึงกินแต่ทาโร่โลกันหมดเลยอ่ะ
ถ้างั้นขอเชิญตัวคุณโจรไปที่สอนอค่ะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะฮะฮะสอนอใช่ไหมคะ สอนอคือสระน้ำเหรอคะคุณตำรวจ
ไม่ใช่ค่ะสอนอคือสถานีตำรวจขอตัวไปจับโจรกันนะคะ
อ่ะคุณตำรวจคุณตำรวจว่าแต่ว่าเห็นคนแคร์ไหมคะ
อ๋ออ๋อคนแคร์เหรอมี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 เจออยู่เจออยู่อยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้น
อ๋ออยู่ทางโน้นเหรอคะขอบคุณมากนะคะ
ได้ยัง
ได้เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายอาจารย์
อ๋อพูดไม่ชัด
ถั่วต้ม
หนึ่งถุง
โอเคเฮ้ย ไม่อยากอ้วกจะกินไม่กิน
อ๋อกิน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  แล้วเส้นอ่ะ
อ๋อเส้นลังนี้มีให้เลือกสองแบบ
อ๋อ taro roll สองรสรสเข้มข้นกับรสบาร์บีคิวอืม
เอารสอะไรอ่ะลือ
เอารสเข้มข้นแล้วกัน
โอเค
นี่ อืมยาวสองเมตรอาทิตย์กินกันอิ่มแน่ นี่ อ่ะ ทิปใส่เลยนะ กินกันเลย อืม อร่อยจังเลย
อ่ะตัวเล็กลือกินแบบแห้งใช่ไหม
อืม
ไหนเนี่ยคนแคะ กินอะไรกันอย่างอร่อยอร่อยเชียว เฮ้ย ทาโร่โรอีกแล้วเหรอเนี่ย ใครๆก็กินแต่ทาโร่โรอันนี้นี่คุณขาเห็นคนแคะไหม คะ
ไม่เห็นไม่เห็น
คนแคะอยู่ไหนเนี่ยแม่ค้าคะแม่ค้าคะเห็นคนแคะบ้างไหมคะ
คงแค่ ก็อ้วนนี่แหละคงแค่
ไหนอ่ะไม่เห็นจะแคะเลยอ่ะ
ก็อ้วนเป็นคนจีนแค่
โอ้ยคนจีนแคะ
เอาเอาเอาจะสั่งอะไรก็รีบสั่งไปไปไปถ้าไม่สั่งก็ออกไปเกะกะร้านออกไปนี่ออกไป งุดงี้กินทาโร่โรดีกา
ฮะ อะไรเนี่ยทาโร่โรอีกแล้วเหรอ อะไรของเขาเนี่ย
แม่คะก๋วยเตี๋ยวสองห่อ
อ้าย ทาโร่โรอีกแล้วเหรอ
แม่คะเร็วๆหน่อยนะ
แปลกมากเลยอะ ทำไมทุกคนบนโลกใบนี้กินแต่ทาโร่โรกันหมดเลยอะ ว่าแต่คุณตัวเขียวคะ
นะ
โอ้ ขอโทษค่ะคนแก่คะเห็นคนแคะบ้างไหมอะคะ
อืมอ๋อเคยเห็น
อยู่ไหนช่วยพาฉันไปหาคนแคะหน่อยนะคะ
ได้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 ตอนท้ายเลย
โอเคค่ะ
แม่คะเดี๋ยวเขามาเอานะ
โอเคโอเค
แม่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 
นมโคกร้อนๆจ้า นมโคกร้อนๆจ้า ขนมโคกร้อนๆไหมจ้า
เฮ้ย
โอ๊ย
อ้าวพ่อหนุ่มเอาขนมโคกร้อนๆไหมจ้า
คนแคะคะ ไหนอะคนแคะ
นี่ไงคนแคะ
ไหนอะ
นี่ไงกำลังแคะอยู่เลย
ฮะ คนแคะขนมครก
แทมแทม ไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนนะมัน
ว้าย
อ้าวหนูเอาขนมครกไหมจ้า
เละเลย เอาเอาไม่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 เป็นไรค่ะ
อืม
แม่คะ ทาโรโลสองห่อ
ได้เลยจ้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่ร้านนี้ไม่ได้ขายขนมครกหรอกเหรอ
อ๋อขนมครกอะมันไม่อร่อยขายทาโร่โลอะขายดีกว่า อ่ะพ่อหนุ่มเอารสอะไรล่ะจ้าเนี่ย
เออเอารสเข้มข้นกับรสบาร์บีคิว
อาจ้า
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้สิ
โอเคนะ
ไม่รู้เลยจะไปหาคนแคะได้จากที่ไหนเนี่ย
เล่นเล่นเล่นเป็นด้วยอ่ะ
เฮ้ยนอกจากกินเป็นเส้นแล้วยังกินเป็นก้อนได้ด้วยเหรอเนี่ย เอาไปซะละ
โอ้ยร้อนจริงๆ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณครูวันนี้รับเหมือนเดิมไหมคะ
สวัสดีจ้า ไม่อ่ะจะมาตามเด็กเห็นไหมมีเด็กนักเรียนสองคนโดดเรียนมาผ่านมาทางนี้บ้างไหม
อ๋อเพิ่งออกไปจ้า
อืมไม่ทันเหรอเนี่ยโอ
ไม่ทันแล้วจ้า
้ย
เอ๊ะคุณครูใส่หน้ากากไว้ทำไมคะอาจารย์
คุณครูกินทาโร่รออยู่จะมา
จะกินทาโร่โรด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่
โอ้
อร่อยมากเลย
ย
อย่าไปตามเด็กนักเรียนก่อนนะ
จ้า
โอ้โหอะไรกันเนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยมีแต่คนกินทาโร่โรทาโร่โร
ยกเว้นแต่แม่ค้านี่เนี่ย โอ้ยใครบอกละจ๊ะหนูเมื่อกี้พักก่อน ตอนนี้นะ อ้าว ทาโร่โล ไอหลานดูนะ พูดสุด โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วแม่ค้าขอเหมาหมดนี่เลยนะ ให้ขอชิมหน่อยสิ กินเลยดีกว่า ไหนดูซิมันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว ลองชิมดูดีกว่า อืมอร่อยมากไม่น่าล่ะใครๆก็ชอบกินทาโร่โรอร่อยมากเลยน่ารักเลย หล่อแล้วนะคะ